สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิงนะคะ วันนี้จะมาให้คำตอบน้องๆนะคะว่าพี่อิงช่วงนี้หนูฝึกทำข้อสอบเนี่ย ข้อสอบที่มีให้เฉพาะในคอร์สเนี่ยเพียงพอไหมนะคะ หนูควรจะฝึกทำข้อสอบเยอะๆ หรือว่าจะทำแค่น้อยๆทำแค่ในคอร์สดีนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวพี่มาเมาให้ฟังนะคะ พี่ขออนุญาตแชร์ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าคำถามนี้เนี่ยน้องๆถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องๆตัดสินใจตามนี้ได้เลยนะคะ พี่จะมีวิธีมีวิธีดูให้นะคะ สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราตัดสินใจตามนี้นะ มันจะมีวิธีดูอยู่นะคะ ว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ เราจะทำข้อสอบน้อยๆ หรือทำข้อสอบเยอะๆดีนะคะ ในการที่เราจะไปให้ถึงเป้าหมายคะแนนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน มาเล่าให้ฟังตามนี้เลยละกัน สวัสดีค่ะน้องเจน โอเค คือพี่จะบอกว่าทำข้อสอบเยอะหรือน้อยนะ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรานะคะ หนึ่งก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราว่าเราต้องการเท่าไหร่ โอ้ยน้องแอนสวัสดีค่ะ น้องหมึกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอะตอมสวัสดีค่ะ คือว่าวันนี้เนี่ยน้องๆพิมพ์คุยกันเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าพี่มีการแบบว่าสอบถามไถ่ไปนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพี่จะเข้าไปตอบนะคะ พอดีเพิ่งสอน วี ไอ พี เสร็จเมื่อกี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยถามว่าเราจะอ่านเยอะๆหรืออ่านน้อยๆดีนะคะ วิธีก็คือหนึ่งดูก่อนว่าเป้าหมายเราคะแนนเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการเป้าหมายสักสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ หรือห้าร้อยคะแนนนะคะ ก็คือถ้าไม่ถึงหกร้อยคะแนนอย่างเงี้ยเป้าหมายประมาณนี้นะ ก็คือให้เราทำข้อสอบชุดเดียวเลย เฉพาะในคอร์สได้เลย น้องเอสวัสดีค่ะ นี่คนผ่านแล้วนะคะ แล้วก็น้องเอนะแบบเขียนเทคนิคนะคะ เรื่องเทคนิคเนี่ยไว้ใจเราได้เลยเนาะ เทคนิคที่แบบคะแนนพุ่งเร็วๆอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้ห้าร้อยคะแนนเนี่ยใช้เทคนิคได้เลย แล้วก็ทำแค่ข้อสอบในคอร์สเพียงพอแล้วนะคะ เราต้องการคะแนนห้าร้อยคะแนนอะไรอย่างเงี้ย ทำแค่ในคอร์สทำชุดเดียว ขอให้น้องๆทำหนึ่งชุดนั้น ให้เป๊ะให้ครบ เป๊ะหมายถึงว่าน้องๆรู้ทุกคำศัพท์ รู้ที่มาทุกอย่าง รู้ดูรู้ว่าดู keyword จากตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น part หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะ part หนึ่ง สอง สาม สี่ part ฟังเนี่ย ก็เลือกมาสักหนึ่งชุด แล้วทำให้มันแม่นๆ ฟังให้มันเป๊ะๆ คำศัพท์ทุกคำต้องรู้นะคะ ในหนึ่งชุดนั้นต้องรู้นะคะ แล้ว part อ่านด้วยก็เหมือนกัน เลือก part ห้ามานะคะ หนึ่งชุด part หก แล้วก็ part เจ็ดนะคะ เอามาแค่ร้อยข้อก่อน ทำให้รู้ ทำให้รู้ถี่ถ้วนว่าแต่ละข้อมันดูจากตรงไหนนะคะ มีเทคนิคยังไงบ้าง เราต้องดูยังไง คืออันเนี้ยเอาให้เป๊ะๆเลยนะคะ หนึ่งชุดก็พอสำหรับเป้าหมาย ห้าร้อย คะแนน ทีนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ หกร้อย อัพนะคะะถ้าเกิดว่าหรือว่าโอ๊ยพี่อิงอยากให้มันพุ่งไปเลยเป๊ะๆไปเลยแบบยังไงสมมุติเป้าหมาย ห้าร้อย คะแนนอยากให้มันถึงแบบ ทะลุจักรวาลอะคือแบบไม่มีการมาต้องมาลุ้นแล้วว่าคะแนนจะถึงไหมที่ฝึกเนี่ยคะแนนจะถึงหรือเปล่าอย่างเงี้ยน้องๆลองทำสักสามชุดก็ได้นะสำหรับคนที่ต้องการห้าร้อยคะแนนแล้วอยากให้มันแบบพุ่งไปเลยนะคะแต่อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งชุดให้มันเป๊ะก่อนอะเป๊ะไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยพี่อิงคะก็หนูจำคำตอบได้แล้วหนูผ่านเลยได้ไหมจำคำตอบได้อะดีมากแต่ก็ต้องจำคำศัพท์ในชุดนั้นให้ได้ด้วยนะคะว่าโจทย์เนี่ยเราดู keyword ยังไงนะคะแล้วก็มันมีคำตอบว่ายังไงบ้างอะมันมี keyword อะไรบ้างอะคือหนึ่งชุดอะต้องเป๊ะน้องๆจะได้ไม่ต้องมันเหนื่อยคือพี่พยายามให้น้องๆอะทำทำน้อยแต่ได้ผลมากอะค่ะนะคะให้น้องๆทำแบบสบายใจได้ผลลัพธ์มากๆอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจจะให้พวกเราเนี่ยทำได้แบบนี้เนาะน้องๆจะได้มีความสุขในการทำฝึกทำข้อสอบแล้วก็ได้คะแนนมาก็จะมีความสุขขึ้นไปอีกนะคะะประมาณนี้เนาะทีนี้ใครอยากจะได้คะแนนสักหกร้อยคะแนนเจ็ดร้อยคะแนน หรือว่าแปดร้อยคะแนนขึ้นไป อ่ะถ้าเป้าหมายเท่านี้เนี่ยยังไงหนึ่งชุดก็คือไม่เพียงพอหนึ่งชุดน้องๆทำให้มันเป๊ะให้มันแม่นเสร็จน้องๆต้องทำสักสามสักห้าชุดเลยคือทำแบบทำเยอะพอสมควรนะประมาณ สามถึงห้า ชุดแต่ก็ไม่ควรจะถึงพันข้ออ่ะทุกคน <laughs> แบบสิบชุดก็เยอะไปอันนี้พี่พูดจากแบบประสบการณ์เลยนะแล้วก็ อันนี้เป็นคำแนะนำที่ เอ่อน้องๆจะผ่านได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะเอาสักห้าชุดนะใครที่อยากจะได้แบบหกเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยแปดร้อยเอาสักห้าชุดเพราะว่าในแต่ละชุดเนี่ยมันก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมเข้าไปให้แล้วก็มีข้อยากข้อง่ายเพิ่มเติมให้เราเข้าไป นะคะข้อที่ซับซ้อนมากขึ้นน้องๆก็จะได้รู้หลายๆแบบนะคะสังเกตดูว่าน้องๆที่ได้คะแนนแบบหกร้อยอัพเจ็ดร้อยอัพในคอร์สเนี่ยนะคะเขาจะมีแบบเออพี่อิงหนูไปทำข้อสอบในเน็ตมาด้วยหนูไปทำข้อสอบในแอปนั้นมาด้วยอย่างเงี้ยถ้าทำเยอะขึ้นได้อย่างเงี้ยคะแนนน้องๆก็จะถึงหกเจ็ดร้อยอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากจะได้แปดถึงเก้าร้อยอัพอย่างเงี้ยเก้าร้อยอัพยังไงก็ต้องแบบหลักสิบชุดขึ้นไป เพราะว่าคำศัพท์ใน TOEIC เนี่ยเราต้องรู้แทบทุกคำเลยอะทุกคนเวลาไปทำข้อสอบมีคำศัพท์น้อยมากที่พี่จะไม่รู้นะคะดังนั้นเนี่ย สำคัญมากๆคือต้องทำเยอะหน่อยสักสิบชุดอ่ะอันนี้สำหรับแปดเก้าร้อยนะต้องต้องทำเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำหนูจะทำแค่ในคอร์สไม่ได้ดังนั้นใครที่เป้าหมายพี่อิงหนูอยากได้แปดร้อยคะแนนเก้าร้อยคะแนนเนี่ยพอเรียนในคอร์สเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมาขอขอข้อสอบเพิ่มจากพี่เลยแต่ถ้าใครอยากได้ห้าร้อยอัพเนี่ยเอาข้อสอบเฉพาะในคอร์สของเราเนี่ยมาคุยกันก่อน เอาแค่ในคอร์สให้ได้ก่อน ถ้าได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพี่ช่วยพิจารณาให้เนาะว่า เอ้ย เอาเพิ่มได้หรือยัง อย่างน้อยแบบ เออ สองชุด สามชุดก็โอเค แต่บางคนเนี่ยเป้าหมาย พี่หญิงคะ เอ่อ พื้นฐานน่ะ พื้นฐานแบบ สองร้อย คะแนน หรือว่ายัง สามร้อย คะแนนอยู่นะคะ ใครที่ไปสอบแล้วได้ สองสามร้อย คะแนนเนี่ย พี่เป็นห่วงมากๆเลยนะ เพราะว่า เอ่อ เราจะต้องทำข้อสอบชุดในคอร์สเนี่ยให้แม่นให้เป๊ะ ถ้าน้องทำได้แม่นได้เป๊ะ ห้าร้อย เนี่ยสบายมากเลย ทำข้อสอบแค่ชุดเดียวเอง สบายนะคะ แต่ แต่แบบ อย่า แต่ก็ต้องทำให้ได้ก่อนอ่ะ หนึ่งชุด ยังไม่ต้องไปทำพาส เอ่อ ทำเพิ่มได้ไหม ไม่ต้องแล้ว เอาแค่เท่าที่เรามี เอาศัพท์ให้ได้ครบก่อนนะคะ นี่เลยบอกว่าทำ part ฟังที่พี่หญิงส่งให้ครั้งแรก ได้ หกสิบห้า ส่วนร้อยใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ได้เต็มเลยนะคะ พอเต็มปุ๊บเนี่ยคำศัพท์ทุกคำต้องเป๊ะเลย คำศัพท์ในชุดนะ ใน part ฟังนั้นนะคะ ทั้งเล่มก็เอามาเปิดดูเลยค่ะ ว่าแต่ละข้อมีคำศัพท์ว่ายังไงบ้างนะคะ เราอ่านได้เร็วขึ้นไหม เราเห็นคำศัพท์แล้วรู้เลยไหมอย่างเงี้ย พี่สอน วี ไอ พี วันนี้เนาะ พรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปสอบแล้ว แล้วเขาสอบวันเสาร์ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือ เอ่อ น้องทำ part ฟังในตอนแรกเนี่ยทำก็จะตะกุกตะกักนิดนึง อ่านช้าอ่านผิดอ่านถูก แต่พอกลับมาอ่านอีกครั้งนึงอะค่ะ อ่านได้ไวขึ้นมาก เพราะว่าคำศัพท์แต่ละคำมันคุ้นตา มันเห็นจนมันแบบ โอ้พี่หญิงคำนี้ผมเจอ ผมรู้จักแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างคำนี้นะ ใครที่ เอ่อ พื้นฐานอยู่ระดับแบบ สามร้อย คะแนน อาจจะจำคำนี้ไม่ค่อยแม่น อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองเขียนให้พวกเรา แต่ใครที่ระดับแบบได้ สี่ร้อย กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยยังไงก็สบายสบายอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอเขียน พี่จะเขียนยังไงดี อ่ะ เขียน อ้าว เขียนไม่ เขียนไม่ติดอ่ะ อ่ะ คำว่า schedule อ่ะ น้องๆลองก็ได้นะ เนี่ย คนที่อยู่ด้วยกันนะคะ น้องๆลองตอบมาซิว่า schedule schedule หรือบางคนออกเสียงว่า schedule schedule คำนี้เนี่ยแปลว่าอะไร อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้คำศัพท์ลองทวนดูสองคำนะ สำหรับใครที่พื้นฐานน้อยแบบ สามร้อย คะแนนอย่างเงี้ย อาจจะยังไม่รู้จักคำศัพท์คำสองคำนี้แม่นนะคะ แต่ถ้า ห้าร้อย อัพเนี่ยสบายมากแล้ว schedule schedule แปลว่าอะไร มีใครรู้บ้าง schedule schedule ลองนะ ตารางใช่ค่ะ นี่ไงเราก็ผ่านกันหมดแล้วเนี่ย สองคนเนี้ยนะคะ แต่ละคนก็คือผ่านกันแล้วเนี่ยก็คือเขารู้จริงๆ แบบรู้เลยอะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ คำว่า reservation reservation อ่ะ น้อง First ถูกต้องค่ะ ซิสศิวิมลเก่งมาก นี่ไง นูรีนานะคะ นี่ก็ผ่านแล้ว แล้วคำนี้ล่ะคะ reservation reservation แปลว่าอะไร จองใช่ไหม คือเนี่ยคือเป๊ะมาก คือคนที่สอบผ่านอ่ะ คนที่ได้ ห้าร้อย อัพอย่างเงี้ย เออ คือยังไงก็รู้ แต่พี่จะบอกให้ว่าน้องๆที่คะแนนประมาณแบบ สามร้อย อัพอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยู่ระดับ สามร้อย ก็ยังจะแบบ มันใช่หรือเปล่านะ จะมีเอ๊ะ จะมีเอ๊ะ แต่คนที่ไม่เอ๊ะเลย ได้ยินปุ๊บรู้เลย คือคนที่ได้ ห้าร้อย อัพแล้ว ได้ยินปุ๊บรู้เลยนะคะ น้องใบเตยบอกว่าการจองค่ะแม่ ใช่เลยโล ใช่แล้วนะ เนี่ยคือแต่ละคนก็คือผ่านกันหมดแล้วอะ คือพี่จะบอกว่าคำคำศัพท์มันสำคัญขนาดนี้เลย การที่เราฟังย้ำฟังซ้ำอะค่ะ ขนาดพี่พูดแบบว่าเป็นสำเนียงไทยบ้างอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน้องๆได้ยินไม่ว่าแบบคำนี้มันจะมาในสำเนียงไหนน้องๆก็จะตอบได้ อืม เพราะว่าเป้าหมายพื้นฐานเราถึงแล้ว ดังนั้นถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าโอ้พี่หญิงพูดคำเมื่อกี้มาหนูก็ยังต้องคิดอยู่นะ ยังต้องเอ๊ะอยู่นะ เอ๊ะอยู่เนี่ย ถ้าเอ๊ะอยู่เนี่ยคะแนนจะแบบเวียงเวียง ขึ้นลงขึ้นลงไม่ถึงเป้าสักทีประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นถามว่าต้องทำข้อสอบเยอะหรือทำข้อสอบน้อย ใครที่คะแนนไม่ถึงห้าร้อยนะ ยังไม่ถึงห้าร้อยทำข้อสอบเฉพาะในคอร์สก่อน หรือใครที่ไม่ได้เรียนในคอร์สเลือกมาสักหนึ่งแบบฝึกหัด ที่มันแบบครบทาง part ฟัง part อ่าน แล้วก็ทำแค่นั้นจำคำศัพท์ในนั้นให้เสร็จ สองร้อย ข้อนี้เราได้ทุกเรื่อง หมายถึงว่าเราได้ทุกข้อได้ทุกคำไม่มีคำไหนเลยที่เราไม่รู้ แล้วก็ค่อยไปทำข้อสอบชุดอื่น แต่แค่หนูทำหนึ่งชุดนะ หนูก็ไปสอบได้ห้าร้อยแล้วนะคะ ชอบเข้ามาฟังที่พี่หญิงไลฟ์ครับ รู้สึกมีแรงมีแรงผลักดันดีใช่ไหมอ๋อ แล้วก็ถ้าใครอยากได้แบบหกเจ็ดร้อยอ่ะอันนี้หกเจ็ดร้อยต้องสักสามชุดนะคะ ถ้าใครอยากได้แปดร้อย up เนี้ยก็สักแบบห้าชุดแปดร้อยเก้าร้อยเอาแบบห้าถึงสิบชุดก็ประมาณนี้เลยอืมแล้วก็ทุกชุดนั้นน่ะต้องรู้ทุกคำอ่ะ รู้ทุกคำค่อยเปลี่ยน ถ้าน้องๆยังไม่รู้ทุกคำน้องๆอย่าเปลี่ยนนะ มันไม่มีประโยชน์เลย น้องๆจะเหนื่อยเปล่านะคะ ฟังที่พี่หญิงพูดในคลิปบ่อยๆ ศัพท์ก็ซึมเข้าหัวเองเลยค่ะ ท่องเองมันไม่จำ <laughs> น้องเอบอกท่องเองมันไม่จำนะคะ โอเคก็มาบอกเป็นเทคนิคให้พวกเราตามนี้แล้วกันนะน้องๆ ฝึกเยอะได้ ถ้าอยากได้คะแนนเยอะ แต่ถ้าเราต้องการสักห้าร้อยเราไม่จำเป็นต้องทำเยอะขนาดนั้น เราจะเหนื่อยเปล่านะคะ เอาให้แบบพอดีพอดีให้แบบตามเทคนิคนี้ละกัน น้องๆผ่านชัวร์ผ่านแน่นอนผ่านได้ง่ายแบบมีความสุขนะคะ ก็ขอให้แต่ละคนสำเร็จสำเร็จนะ เดี๋ยวใครที่ inbox เข้ามาคุยกัน เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยวทยอยทยอยรีบอ่านให้ฟังทยอยรีบตอบคำถามทุกๆคำถามเลยนะคะ มีหลายๆคนจะสอบแล้ว ขอให้มีสติมากๆ สติช่วยเราได้จริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้กาแม่นกาถูกนะคะ ขอให้เหมือนที่เรียน เหมือนที่อ่าน เหมือนที่ตั้งใจดู เหมือนในไลฟ์ เหมือนใน YouTube เหมือนในทุกอันที่เราแบบผ่านตามานะคะ ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ